สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมยิ่งนะครับ ช่องดูพระดีครับนะครับ เหรียญนะครับ เสมา8รอบย้อนยุคนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ วัดระหารไร่นะครับ หรือว่าเหรียญ รุ่นภาวนาบารมี65นะครับ ที่ทางวัดได้จัดสร้างนะครับ ได้ทำการพิธีพุทธาภิเษกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ในระหว่างที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับ ที่คลิปนี้เผยแพร่บางท่านนะครับ บางท่านอาจจะได้รับเหรียญที่จองกับทางวัดไปแล้วนะครับ เริ่มมีการแจกแล้วครับ การส่งแล้วนะครับ แต่เหรียญที่ผมหยิบขึ้นมานี้นะครับ ผมได้มาน้อยนิดจริงๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแจกในงานพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นนี้เองนะครับ เป็นเหรียญทองเนื้อทองแดง นะครับ จัดสร้างเพียง 2,888 เหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่ง หาเช่าได้ยากมากนะครับ เพราะว่ารายการจองเรายังสามารถจองได้ใช่ไหม รายการนี้ นะครับ เช่ายากมาก เพราะว่าหลายๆคนได้ก็อยากเก็บ ผมเองก็เช่นกันนะฮะ ก็อยากมี สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ได้เก็บเหรียญที่ระลึกในงานพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ๆแบบนี้ไว้นะครับ คือด้านหลังเนี่ยจะไม่มียันเลย จะเป็นเขียนที่ระลึกพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิม อิสริโก ณ อุโบสถวัด ระหารไร่นะครับ รุ่นภาวนาบารมี นะครับ พระมหาสุรเดช สุรเตโช ประธานจัดสร้างปี 2565 นะครับ พร้อม รันเลข code number นะครับ ยังไม่พอครับ ด้านหน้ารวมโค้ดทุกโค้ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โค้ดศาลา โค้ดอุ ยันนะใหญ่ แล้วก็ทอนะครับ ทอก็คือ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะฮะ ทอนะครับ แล้วก็ อีกในอีกเล็กๆเนี่ยนะครับ อีกยันโค้ดหนึ่งในกระหนกนี่ นะครับ รวมโค้ดนะครับ เป็นทองแดงนะครับ ผิวไฟ นะครับ สวยนะครับ สวยสวยคลาสสิกมาก ด้านหลังเนี่ยนี่ผมชอบตรงด้านหลังนะครับ เพราะว่ารายการจองนั้นจะเป็นยันนะครับ ยัน5นะครับ อันนี้ก็ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรยันอักขระต่างตัวอักษรต่างๆนะครับ ก็ทำแบบ ถอดพิมพ์หรือว่า ทำลักษณะ ให้ย้อนยุคมากที่สุดนะครับ ดูจากฟอนต์ตัวอักษรได้เลยนะครับ แหมสวยจริงๆนะครับ ก็อยากมีเก็บไว้นะฮะ อันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญ แจกในพิธีพุทธาภิเษกนะครับ 2,888 เหรียญนะครับ โอ้ต้องบอกได้ว่าหายากนะครับ ไม่ค่อยมีคนปล่อยครับ ปล่อยก็ปล่อยค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้ ไว้ศึกษานะครับ ผมไว้ศึกษาร่วมกันนะครับ นี่ผมก็ได้มาเก็บสะสมนะครับ เป็นเหรียญน่าเก็บอ่ะเหรียญที่ระลึกนะครับ โอเคครับผมแล้วก็จะมีอีก2เหรียญนะครับ เหรียญนี้นี่แป๊บนึงนะครับที่ระลึกกฐินสามัคคีครบรอบชาตกาล143 ปีภาวนาบารมีเหรียญนี้เหรียญนี้ เป็น เขาเรียกว่า เป็นเหรียญ วัตถุมงคลอุปถัมภ์นะครับคือ วันที่1ที่2เนี่ยมีการ เขาเรียกว่ามีการ ประกวดพระเครื่องนะครับประกวดพระเครื่องนะครับก็รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวร นะครับแล้วก็ซุ้มแดงนะครับ 2,299 เหรียญ นะครับอันนี้เป็นทองทิพย์นะอันนี้ก็เช่ามานะครับ ก็พูดง่ายๆใครที่ไป ร่วมงานนะครับ นำวัตถุมงคลนะครับไปประกวดในงานนะครับที่ทางวัดจัดขึ้นนะครับก็จะได้อันนี้สมนาคุณขึ้นมานะครับก็จะเป็นที่ระลึกอีกเช่นกันแต่อันนี้จะคล้ายๆรายการจองอ่ะนะครับมาดูกันแล้วกันนะครับเป็นซีนเดิมเลยนะครับ ลุ้นเลขโค้ดนี่ นะครับ โอเค นะครับ นี่สวยเลย เป็นทองทิพย์นะครับลงยาจีวรเหลืองสังกติตอกยันอุครับ ตอกโค้ดอุนะครับเดี๋ยวขอชมนิดนึง อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าโฟกัสผมไม่ค่อยได้ นี่ครับอุ้ยยันลึกเลย นะครับ นี่ นะครับ ไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่ด้านหลังจะเหมือนรายการจองนะครับ ก็จะเป็นยัน5นะครับแล้วก็ที่ระลึก ครบรอบชาตกาล143 ปีนะครับ16 มิถุนา2565นะครับ ลงวันที่เรียบร้อยนะครับ อุ้ยเลขโค้ด941ครับได้เลขโค้ด941จาก 2,299 เหรียญนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ย้อนยุคก็ย้อนยุค ให้คล้ายที่สุดเลยนะครับ ลักษณะการทำนี่ค่อนข้างจะ เหมือน8รอบ ของหลวงพ่อเลยนะครับซึ่งทั้งตัวอักษรทั้ง ทุกอย่างเลยนะครับรายการนี้ก็จะเป็นรายการพิเศษอีกหนึ่งรายการนะครับส่วนรายการจองต้องรอนิดนึงนะครับ มี2เหรียญมี2เหรียญ อันนี้มี2เหรียญนะครับ มี2เหรียญเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ มาดูเลขโค้ดครับ ว้าวเลขนี้สวยจัง929ครับ929ครับ นะครับ ทองทิพย์เนี่ยจะเป็นทองทิพย์ที่แบบ ผมบอกไม่ถูกอะทองทิพย์ที่แบบไม่ค่อยเห็นอะแล้วก็แบบ ไม่ได้วาวแบบคือแบบเป็นเนื้อทองทิพย์จริงๆอะครับแล้วสวยมาก นะครับ มี2รุ่นนะครับวันนี้นะครับ เป็นรายการนี้เป็นรายการอุปถัมภ์นะครับ แล้วก็รายการ แจกในพิธีนะครับมาให้ชมกันนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับฝากไว้นะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับก็ลงคลิปไว้เพื่อการศึกษานะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับส่วนใครอยากได้รายการจองรอนิดหน่อยนะครับรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวพระเดินทางมาถึงเดี๋ยวเราจะเปิดให้บูชากันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ